สวัสดีครับผม ต่อกันอีกคลิปที่2ครับ กับรถไถคูโบต้า M8540 ตู้แอร์ เสี่ยแม็กรถเกี่ยวซิ่งครับผม พามาดูพลังความแรงของ M8540 นะครับ งัดต่อครับท่านผู้ชม ส่วนใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟิล์มอุดรดัมซิ่งด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆให้รับชมกันด้วยนะครับ ดูครับผม M85 ครับ งัดต่อ กับดินแข็งๆครับผม พื้นด้านล่างนี่เป็นลูกลังแล้วก็ก้อนแม่ลังนะครับ โอ้ยางหน้านี่ใหม่ทั้งคู่เลยครับเสี่ยแม็ก เอา <laughs> โอ้ตู้แอร์แบบนี้นี่เย็นฉ่ำเย็นสบายเลยนะครับ กับงานไถไร่ไถนานะครับ โอ้ เป็นงานปั่นครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นใส่ หางหรือว่าผานไถมานี่ จะใช้นะครับ ปาดช่วยนะครับผม อันนี้ไม่มีครับผมเป็นโรตารี่มาตีดินนะครับ ก็ใช้แต่ ใบดันเลยนะครับโอ้ ออกแล้วครับผม โอ้เรียบร้อยครับ แง่พูดถึงตัวช่วยยังไม่ขาดคำเลย <laughs> ต่อออกเรียบร้อยครับผม พื้นที่แถวนี้นี่เป็นพื้นที่ป่าเก่านะครับผมเป็นป่าเก่านะครับ ป่าจำพวกไม้เล็กๆนะครับผม เป็นป่ากิกป่าห้างเก่าครับ เป็นป่าน้อยๆนะครับผมมีแต่ไม้หน่อยครับ โอ้ เสียงเทอร์โบนี่มันหอนเร้าใจจริงๆครับท่านผู้ชม <laughs> เสี่ยแม็กจัดหนักจัดเต็มครับ วันนี้ก็มาปั่นนาหรือว่ามาตีดินนะครับ ดินค่อนข้างจะแห้งครับท่านผู้ชม บรรยากาศก็ร้อนๆครับถือว่าแดดจัดเลยนะครับในช่วงเช้าเลยนะครับนี่ บรรยากาศช่วงเช้านี่ค่อนข้างจะ ร้อนเหมือนช่วง บ่ายๆนะครับ ช่วงเที่ยงหรือบ่ายนะครับผมที่แดดแรงนะครับ ฝนไม่ตกมาหลายวันแล้วครับท่านผู้ชม มืดครึ้มตั้งเขามาก็ไม่ตกครับ พื้นที่แถวโซนอำเภอประจักษ์นะครับผม อุดรธานีนะครับ เสี่ยแม็กเสร็จจากงานเกี่ยวข้าวนาปลังนะครับข้าวนาปลังก็ หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมน่าจะเหลือเก็บอยู่ไม่กี่เจ้านะครับ ถ้าเหลือนะครับเพราะว่าผม ก็เห็นบ้างเป็นเล็กน้อยนะครับที่เหลือนะครับ ประมาณงานสองงานนะครับไม่รู้ว่าเสี่ยแม็กจะได้ไปเก็บหรือเปล่านะครับก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่ะเสร็จจากงานเกี่ยวข้าวนาปังก็ ลุยงาน เตรียมทำนาปีต่อเลยนะครับ โอ้ บรรยากาศร้อนๆครับผม ปรับแต่งพื้นที่ไปด้วยนะครับ โอ้เดี๋ยวขออนุญาตท่านผู้ชมเข้าร่มกันครับผมเดี๋ยวจะไม่สบายนะครับ แดดค่อนข้างจะร้อนครับอันตรายนะครับช่วงนี้ ต้องรักษาสุขภาพด้วยครับผม เสี่ยแม็กโอ้ ล่อไปปั่นสักไกลเลยนะครับ <laughs> อยู่คนละมุมเลยครับผม คนละมุมคนละฝั่งเลย โอ้ขออนุญาตเข้าร่มแป๊บหนึ่งนะครับ บรรยากาศค่อนข้างจะร้อนอบอ้าวครับผม ไม่ได้เอาหมวกมาด้วยครับ กางเกงขาสั้นเสื้อแขนสั้นเลย <laughs> โอ้ อ่ะถ่ายไปบ่นไปครับ <laughs>
แซ ตา
ฝั่งด้านบนตรงนั้นก็จะเป็นลำห้วยนะครับผม เป็นลำห้วยที่ตัดผ่านมานะครับ หรือว่าเป็นทางน้ำผ่านนั่นเองนะครับผม
แต่มันอะไรลูก
น่าจะปั่นรอบต่ำๆครับผม โอ้ยห่อนมาครับ ขอหอมขอหอม <laughs> โอ้เสียงพัดลมแอร์ทำงาน อ่ะมาลุยกันต่อครับท่านผู้ชม โอ้ผมนึกว่าจะ หว่านข้าวไม่ใช่ครับผม ปลูกหญ้านะครับ ปลูกหญ้า ไว้ให้วัวนะครับ ปั่นกลบอีกรอบสองนะครับผม โอ้ฝุ่นตลบเลยครับผม ดินค่อนข้างจะแข็งนะครับเพราะว่าเป็น ลูกลังเป็นแม่ลังด้วยนะครับ
เส้นยางสองเส้นนะ ว่าถามแบบ ก็เลย นั่งกันยึด นักตัวว่า
อ่ะวิ่งปั่นเป็นรอบที่สองครับท่านผู้ชม เป็นงานปั่นปลูกหญ้านะครับ โอ้ทีแรกผมนึกว่าจะปลูกข้าวนะครับผม <laughs> เป็นงานปลูกหญ้าครับท่านผู้ชม ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นไร่เหมือนกันครับผม เป็นพื้นเดียวใหญ่ๆเลยนะครับยาวเนี่ยโอ้ดูประมาณ น่าจะแปลงนี้เฉพาะแปลงนี้นี่น่าจะ20กว่าไร่นะครับ หรือ30ไร่นั่นแหละนะครับ เพราะว่าทั้งยาวทั้งกว้างครับผม โอ้มองไปไกลๆนั้นก็ <laughs> มีวัวครับผม เลี้ยงวัวนะครับ เสี่ยแม็กก็ฝุ่นตลบครับผม <laughs> มีนกบินอยู่เป็นเพื่อนนะครับ แต่ยังดีครับท่านผู้ชม ข้อดีของรถตู้แอร์ก็ทำงานแบบนี้แหละครับ งานไถไร่นะครับ กับแปลงใหญ่ๆนี่ นั่งสบายเลยนะครับเย็นๆเลยนะครับ ค่อนข้างจะโอเคเหมาะกับงานแบบนี้นะผมว่ารถไถสำหรับตู้แอร์นะครับ ไถไร่ไถนานะครับ บรรยากาศร้อนๆแบบนี้ก็เย็นสบายครับทำงานนี่ไม่หงุดหงิดนะครับผม ก็จะเหนื่อยน้อยลงนะครับ เหนื่อยน้อยลง ไม่เหนื่อยมากเท่าไหร่นะครับ ใครที่ว่าไม่เหนื่อยเลยนี่ไม่ใช่ครับ <laughs> ทำงานเนาะ นะครับ แม่ผมชอบแต่เสียงเทอร์โบเสียงท่อนี่แหละครับผม แต่เสี่ยแม็กว่าแต่ก่อนนี่จะหอนแรงกว่านี้นะครับเพราะว่า กลวยนี่ตีใหม่นะครับ น่าจะ กลวยนี่น่าจะบางน่าจะสึกไปแล้วนะครับ เสียงก็ เลยไม่ค่อยหอนเท่าไหร่นะครับ โอ้ เสี่ยแม็กก็เริ่มจวดแล้ว <laughs> อ่ะโอเคครับผม ส่วนวิดีโอชุดนี้ผมต้องลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟิล์มอุดรดัมซิ่งด้วยนะครับผม ก็ลากับเจ้า คูโบต้า M8540 นะครับ เสี่ยแม็กนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ